ตารางคะแนน ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 12 อันดับ 1 นาโปลี แข่ง 12 นัด ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 0 มี 32 คะแนน อันดับ 2 อตาลันตา แข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 1 มี 27 คะแนน อันดับ 3 เอซีมิลาน แข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 26 คะแนน อันดับ 4 เอเอสโรมา แข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 25 คะแนน อันดับ 5 ลาซิโอ แข่ง 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 24 คะแนน อันดับ 6 อินเตอร์มิลาน แข่ง 12 นัด ชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 4 มี 24 คะแนน อันดับ 7 ยูเวนตุส แข่ง 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 2 มี 22 คะแนน อันดับ 8 อูดิเนเซ่ แข่ง 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 2 มี 22 คะแนน อันดับ 9 โตริโน แข่ง 12 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 5 มี 17 คะแนน อันดับ 10 ซาแลนิตาน่า แข่ง 12 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 4 มี 16 คะแนน อันดับ 11 ซาซูโอโล แข่ง 12 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 5 มี 15 คะแนน อันดับ 12 โบโลญญา แข่ง 12 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 13 คะแนน อันดับ 13 ฟิออเรนติน่า แข่ง 12 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 13 คะแนน อันดับ 14 เอมโปลี แข่ง 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 11 คะแนน อันดับ 15 มอนซา แข่ง 12 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 8 มี 10 คะแนน อันดับ 16 สเปเซีย แข่ง 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 9 คะแนน อันดับ 17 เลเช่ แข่ง 12 นัด ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 6 มี 8 คะแนน อันดับ 18 ซามโดเรีย แข่ง 12 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 8 มี 6 คะแนน อันดับ 19 เวโรนา แข่ง 12 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 9 มี 5 คะแนน และอันดับ 20 เครโมเนเซ่ แข่ง 12 นัด ชนะ 0 เสมอ 5 แพ้ 7 มี 5 คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 12 วิกเตอร์ โอซิมเฮนจากนาโปลีทำได้ 7 ประตู มาโก อานาโตวิชจากโบโลญญาทำได้ 7 ประตู ควิซ่าคารัตเคเลียจากนาโปลีทำได้ 6 ประตู ชิโร่ อิมโมบิเล่จากลาซิโอทำได้ 6 ประตู ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสทำได้ 6 ประตู เลาตาโร มาติเนสจากอินเตอร์มิลานทำได้ 6 ประตู อเดโมลา ลุกแมนจากอาตาลันตาทำได้ 5 ประตู เบโตจากอูดิเนเซ่ทำได้ 5 ประตู บูเลอีดิยาจากซาแลนิตาน่าทำได้ 5 ประตู และฮาฟาเอล เลอาจากเอซีมิลานทำได้ 5 ประตู